ครับวันนี้ก็มาอยู่กับความรู้ครับผม ครับวิธีล้างสร้อยครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน นะครับใช้ของ ภายในบ้านนะครับผมนะครับสร้อยพวกนี้นะครับมันจะ ดำๆถ้าเราไม่ได้ใช้นานอันนี้ผมขายนะครับ ผมจะบอกวิธีการล้างครับ ตอนแรกเราก็ไปจุ่มน้ำนะ จุ่มน้ำธรรมดานะครับผมนะครับ ธรรมดาเลยนะครับ นั้นเราก็ทำการ อันนี้ก็คือสไลด์นะครับผสมน้ำนะครับ ฉีดไปนี้นะครับผม นะเดี๋ยวผมอนุญาต กลับกล้องมาหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นสไลด์นะครับผมเสร็จแล้วก็ ทำการ นะครับขยี้เหมือน เราซักผ้านะครับผม นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เลย ขยี้อย่างนี้ครับผม นะครับ สไลด์นะครับ ของใช้ในบ้านครับไม่ต้องไปซื้อเครื่องขัดนะครับมันเป็นเลสอะไรบ้านเรานะถ้าเราจะเอามาใส่หรือว่ามาใช้นะครับ อยากขาวขนาดไหนแล้วก็ขัด ไม่กี่นาทีก็ได้นะครับหรือว่าจะขัดนานก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำ นะครับจุ่มน้ำ เสร็จแล้วเราก็มาพักไว้นะครับ แค่นี้ก็จะขาวใสเลยนะครับผมเนี่ยครับ จากที่ดำๆนะเมื่อกี้นะครับ 0 บาทนะครับค่าล้างครับผมไปลองใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผม นี่ผมก็ไม่เคยบอกมาก่อนนะครับเพราะว่าผมขายถ้าไหนมันเก่าแล้วเราห้อยนานแล้วมันสีมัน เขาเรียกอะไรมัน เป็นคล้ำๆนะครับผมแล้วก็มาขัดได้นะครับ เป็นพวกเลสครับแป๊บเดียวเงานะครับ โอเคครับผม